กลับมากันอีกแล้ว วันนี้เราจะพูดถึงการติดอยู่ในลิฟต์เป็นชั่วโมงชั่วโมง มันทำให้คุณกลัวหรือไม่ ถ้าคุณกลัวลิฟต์ เครื่องบิน ห้องน้ำสาธารณะ หรือรถไฟใต้ดิน และการที่คิดถึงสถานที่เหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกแปลกๆ คุณอาจจะเป็นโรคกลัวที่แคบ โรคกลัวที่แคบคืออะไร มันเป็นความกลัวถูกคุมขังหรือที่แคบ ด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่สามารถจะหนีออกมาได้ หรือจะติดอยู่อย่างนั้นตลอดไป แต่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร โรคกลัวที่แคบสามารถเกิดขึ้นได้ เพราะการเกิดอาการแพนิคเนื่องจากความไม่สมดุลของสารสื่อประสาทในสมอง จุดศูนย์กลางความแพนิคในสมองยังคงมีการกระตุ้นถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรที่ต้องแพนิค คนนั้นอาจจะเกิดอาการสั่น มึนหัว ควบคุมตัวเองไม่ได้ และอาจรู้สึกเหมือนกำลังจะตาย งานวิจัยชิ้นหนึ่งระบุว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกได้รับผลกระทบจากโรคกลัวที่แคบระดับร้ายแรง แต่มีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ได้รับการรักษา มีปัจจัยที่เป็นไปได้หลายอย่างที่อาจทำให้เกิดอาการกลัวที่แคบ เรายกขึ้นมาสี่อันดับแรกที่พบมากที่สุด มาเริ่มกันด้วยสาเหตุแรกที่ทำให้เกิดโรคกลัวที่แคบ หนึ่ง การปรับสภาพ ความบอบช้ำทางจิตใจในอดีต เช่น การที่คนคนหนึ่งเคยติดอยู่ในที่แคบๆ เช่น ลิฟต์ หรือตู้ เป็นเวลานาน ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคกลัวที่แคบ ความบอบช้ำทางจิตใจนี้จะไปกระตุ้นความกลัวหรือความกังวลที่จะเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้ในอนาคต โดยเงื่อนไขนี้มักเกิดขึ้นในวัยเด็ก และแม้ผู้ใหญ่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าได้รับประสบการณ์คล้ายๆกันนี้ เช่น การเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ สอง ปัจจัยทางพันธุกรรม นักจิตวิทยาและจิตแพทย์ยังพบการเชื่อมต่อระหว่างโรคตื่นตระหนกและโรคกลัวที่แคบ การศึกษาแสดงให้เห็นว่าคนที่เป็นโรคตื่นตระหนกจะมีอะมิกดาลาคือส่วนเล็กๆในสมองของเราที่ประมวลผลความกลัวที่เล็กกว่าคนทั่วไป ความแตกต่างของขนาดนี้ซึ่งขับเคลื่อนด้วยพันธุกรรมอาจรบกวนวิธีที่สมองประมวลผลความกลัวและการรับรู้ถึงอันตราย สาม ระยะรอบตัว อีกการศึกษาหนึ่งแสดงให้เห็นว่าโรคกลัวที่แคบเกี่ยวข้องกับพื้นที่ใกล้เคียงรอบข้าง พื้นที่ส่วนตัวของคนส่วนใหญ่มีเพียงเท่าที่มือของเขาผายออกไปได้ แต่คนที่เป็นโรคกลัวที่แคบมีความรู้สึกเกินจริงของพื้นที่รอบๆพวกเขา ซึ่งอยู่กว้างไกลออกไปจากร่างกายของพวกเขา ดังนั้นเมื่อมีคน ผนัง หรือพื้นที่ปิดใดๆ ล่วงละเมิดพื้นที่ของพวกเขา ก็จะทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัด การศึกษายังแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคกลัวที่แคบมากกว่าผู้ชาย สี่ โรคกลัวความสูง นักวิจัยยังเชื่อว่าโรคกลัวที่แคบอาจจะเกี่ยวข้องกับโรคกลัวความสูงอีกด้วย เหตุผลก็คือคนที่เป็นโรคกลัวที่แคบประเมินค่าของพื้นที่แนวนอนต่ำเกินไป เช่นเดียวกับคนที่เป็นโรคกลัวความสูงที่ประเมินค่าของพื้นที่แนวตั้งสูงเกินไป นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกเราทุกคนมีโรคกลัวที่แคบ และมันเป็นเพียงสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดที่ฝังอยู่ในรหัสพันธุกรรมของพวกเราตามธรรมชาติ ในขณะที่เรายังคงพยายามหาสาเหตุว่าทำไมคนถึงเป็นโรคกลัวที่แคบ สิ่งที่เหมือนกับโรควิตกกังวลอื่นๆก็คือ มันยังไม่มีการรักษาที่หายขาด ส่วนใหญ่โรคกลัวที่แคบได้รับการรักษาโดยจิตบำบัด การให้คำปรึกษาประเภทต่างๆ สามารถช่วยคุณเอาชนะความกลัวและจัดการสิ่งที่จะมากระตุ้นความกลัวของคุณ แต่เราจะแนะนำเคล็ดลับสั้นๆ ที่สามารถช่วยคุณรับมือกับมันได้ หายใจช้าๆ และนับถึงสามในแต่ละลมหายใจ พยายามจดจ่อกับบางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย เช่น เวลาของนาฬิกาที่กำลังเดิน หรือความจริงที่ว่าคุณจะโอเคและออกจากสถานการณ์นี้ได้ในไม่ช้า เตือนตัวเองซ้ำๆว่าความกลัวและความวิตกกังวลนี้จะผ่านไป ท้าทายตัวเองด้วยสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความกลัวนี้ และพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองว่าความกลัวนั้นไม่มีเหตุผล เพ่งไปที่ความทรงจำที่มีความสุข และเช่นเดียวกับที่หนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์แนะนำให้ใช้พวกมันเหมือนคาถาผู้พิทักษ์ และแน่นอนว่าพวกผู้คุมวิญญาณที่กำลังกินความกลัวของเราก็จะหนีไป คุณต้องเคยได้ยินคำว่าซูเปอร์ฟู้ดมาสักพักแล้ว แต่คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมอาหารบางชนิดจึงถูกเรียกโดยเฉพาะเจาะจงว่าซูเปอร์ อาจต้องใช้เวลาและความพยายามในการรวบรวมอาหารที่เติมเต็มและมีคุณค่าทางโภชนาการ และโดยปกติแล้วจะไม่ใช่เมนูที่น่าสนใจที่สุด แต่ปรากฏว่ามีซูเปอร์ฟู้ดที่เป็นความลับอยู่ และเราจะมาดูซูเปอร์ฟู้ดที่น่าประหลาดใจ สิบ อันดับแรกกัน อันดับที่ สิบ Black Pudding หรือที่เรียกว่าไส้กรอกเลือด เป็นอาหารเช้ายอดนิยมในสหราชอาณาจักร ไส้กรอกนี้ประกอบด้วยข้าวโอ๊ต สมุนไพร และอย่างที่คุณน่าจะคาดเดาได้นั่นก็คือเลือดจากหมู และคาร์โบไฮเดรตต่ำมาก อันดับที่ เก้า Sauerkraut มันอาจไม่ใช่สำหรับทุกคน แต่กะหล่ำปลีหมักนี้เต็มไปด้วยสารอาหาร นอกจากนี้ยังมีแคลอรี่ต่ำอย่างไม่น่าเชื่อ มันมีโปรไบโอติกซึ่งช่วยในการรักษาและเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของคุณ และมีไฟเบอร์สูงช่วยในการรักษาสุขภาพลำไส้ของคุณ อันดับที่ แปด วาซาบิ มักรับประทานควบคู่ไปกับซูชิ มีการกล่าวกันว่า horseradish ของญี่ปุ่นช่วยป้องกันการเกิดแผล ฟันผุ ลิ่มเลือด และโรคหอบหืด การต้านเชื้อแบคทีเรียโดยธรรมชาติ การศึกษาพบว่ามันช่วยส่งเสริมสุขภาพของตับเมื่อรับประทานกับบรอกโคลีและกะหล่ำปลี และน่าแปลกที่แม้จะมีรสชาติร้อนแรง แต่ก็ช่วยต้านเรื่องการอักเสบได้ดี อันดับที่ เจ็ด ช็อกโกแลต อร่อยสุดๆ หวานสุดๆ และมันเป็น superfood ใช่แล้วขนมที่ทุกคนชื่นชอบนั้นดีมากสำหรับคุณ ตราบใดที่คุณกินให้ถูกประเภท พระเอกที่แท้จริงคือ cacao nut ซึ่งอัดแน่นไปด้วยโอเมก้า สาม กรดไขมัน แมกนีเซียม เหล็ก และฟีนิลไทลามีน เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดนี้ คุณจะต้องเลือกชนิดของช็อกโกแลตที่มีโกโก้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หก ป๊อปคอร์น กลับกลายเป็นว่าขนมขบเคี้ยวในการดูภาพยนตร์ของคุณนั้นค่อนข้างดีสำหรับคุณ ติดลบเนยเค็มเอาไว้หน่อย จากการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสแครนตันชี้ให้เห็นว่าข้าวโพดคั่วธรรมดามีสารต้านอนุมูลอิสระเข้มข้นในระดับที่สูงกว่าผลไม้หรือผัก โดยที่ป๊อปคอร์นหนึ่งหน่วยบริโภคมีสารต้านอนุมูลอิสระมากถึง สามร้อย มิลลิกรัม เกือบ สอง เท่าของ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัมที่พบในผลไม้ส่วนใหญ่ อันดับที่ ห้า กาแฟ ใช่แล้วสิ่งที่ช่วยให้เราลุกจากที่นอนในตอนเช้านั้นเป็น superfood ผลการศึกษาล่าสุดของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเผยว่าการดื่มกาแฟวันละสามแก้วอาจช่วยให้พวกเขามีอายุยืนยาวขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถลดโอกาสในการเกิดโรคหัวใจ เพียงแค่อย่าใส่ครีมและน้ำตาลเยอะ อันดับที่ สี่ น้ำ ใช่แล้ว น้ำเปล่าธรรมดาธรรมดา การรักษาระดับน้ำในน้ำลายให้เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญในการสลายอาหาร ทำให้กรดแบคทีเรียเป็นกลาง และป้องกันกลิ่นปากและฟันผุ หากคุณเคยมีอาการปากแห้ง คุณรู้ดีว่าน้ำลายช่วยป้องกันกลิ่นปากได้ เนื่องจากน้ำลายทำให้กรดแบคทีเรียในปากเป็นกลาง น้ำลายของคุณเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นพยายามให้ความชุ่มชื้นอยู่เสมอ โดยให้น้ำหนักตัวครึ่งหนึ่งเป็นออนซ์ของน้ำที่ต้องดื่มตลอดทั้งวันอันดับที่ สาม แคบหมู นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่ของฉันชอบมาก แต่ฉันทนไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าพวกมันจะค่อนข้างดีสำหรับคุณ สองในสามของไขมันที่พบในแคบหมู เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน และไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งช่วยเพิ่มสุขภาพของหัวใจ ไขมันส่วนใหญ่มาจากกรดสเตียริก และไขมันอิ่มตัวที่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งช่วยรักษาระดับคอเลสเตอรอลให้คงที่ แคบหมูยังมีคอลลาเจน ซึ่งช่วยให้สุขภาพผิวของคุณดีขึ้น และมีโปรตีนสูง ทำให้คุณรู้สึกอิ่มอันดับที่ สอง เชดดาร์ชีส ชีสสามารถให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจำเป็นสำหรับการรับประทานอาหารที่สมดุลกับคุณ มูลนิธิโภชนาการของอังกฤษกล่าว นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยสารอาหารที่คุณต้องการเพื่อเสริมสร้างกระดูกและฟัน มีสังกะสีเพื่อสุขภาพผิว และยังช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ การรับประทานเชดดาร์หลังอาหารจะช่วยทำให้กรดในปากเป็นกลาง และช่วยผลิตน้ำลายได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามโปรดจำไว้ว่าควรรับประทานเชดดาร์ในปริมาณที่เล็กน้อยเนื่องจากมีไขมันสูง อันดับที่หนึ่ง ดับเบิลชีสเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลด์ โอเค มันอาจจะไม่ใช่อาหารเลิศรส แต่ฟังก่อน ไม่กี่ปีที่ผ่านมามีคนพบว่าดับเบิลชีสเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลด์ให้แคลอรี่ สามร้อยเก้าสิบ แคลอรี่ โปรตีน ยี่สิบสาม กรัม ซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของแร่ธาตุสำคัญที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเส้นใยอาหารต่อวัน ไขมัน สิบเก้า กรัม และแคลเซียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณแคลเซียมในแต่ละวัน และราคาเพียง หนึ่งถึงสอง ดอลลาร์ เป็นที่ยอมรับว่าไม่จำเป็นต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพวันละสองครั้ง และนี่คืออาหารซูเปอร์ฟู้ด สิบ อย่างที่คุณสามารถลองได้ในอาหารประจำวันของคุณ หากคุณคิดว่ามีบางอย่างที่เราพลาดไป หรือมีบางอย่างที่คุณอยากแนะนำ
คุณเคยสงสัยไหมว่าในมะเขือเทศกระป๋องช็อกโกแลตแท่งบรอกโคลีเหมือนกันตรงไหน ตรงที่ carb ไม่ใช่ โปรตีน ไม่ ไขมัน ไม่ใช่ แมลงไง ใช่ สัตว์ตัวเล็กยุเยียที่คุณอยากไล่มันไปจากบ้านนั่นแหละ ใช่เลย นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ แมลงหรือชิ้นส่วนแมลงอยู่ในอาหารส่วนใหญ่ของเรา แต่มันไม่ได้เป็นอันตรายหรือส่งผลเสียต่อสุขภาพเลย เอ๋ ใช่ หูไม่ฝาดหรอก เวแกนกับชาวมังสวิรัติคุณอาจต้องพิจารณาเรื่องกินผักของคุณเสียใหม่นะ เพราะความจริงก็คือ คุณบริโภคแมลงราว หนึ่งถึงสอง ปอนด์ทั้งแมลงสาบ แมลงวัน หนอน และแมลงชนิดอื่นๆ ในอาหารของคุณทุกๆปี อาหารสำเร็จและกระป๋องเต็มไปด้วยชิ้นส่วนแมลง ทุกอย่างตั้งแต่บรอกโคลี ปวยเล้ง ถึงมะเขือเทศกระป๋อง จะมีหัว ขา ทรวงอก หรือแม้แต่แมลงทั้งตัวอยู่ อะไรนะ ถึงตรงนี้คุณอาจจะคิดว่าแบบนั้นมันถูกกฎหมายเหรอ มันปลอดภัยเหรอ อย.มีกฎข้อบังคับเรื่องระดับของข้อบกพร่องในอาหารตามธรรมชาติที่เลี่ยงไม่ได้ ซึ่งไม่มีอันตรายและเป็นภัยต่อมนุษย์ เกือบทุกอย่างที่เราบริโภคเข้าไป มีบางส่วนของแมลงอยู่ทั้งนั้น ซึ่งอย.เล็งเห็นว่ามนุษย์สามารถบริโภคมันได้ ในอาหารสุขภาพ อาหารขยะ ขนม และเครื่องดื่ม ใช่ ถูกต้อง มาดูความจริงที่ช็อกกว่านี้กัน อย.อนุญาตให้ช็อกโกแลตแท่ง แต่ละแท่งมีชิ้นส่วนของแมลงได้ แปด ชิ้น หากกินช็อกโกแลตแท่ง หนึ่งร้อย ปอนด์ นั่นแปลว่าคุณอาจบริโภคแมลงหนัก หนึ่ง ปอนด์เข้าไป ดังนั้นคราวหน้า หากคุณอยากให้ช็อกโกแลตเป็นของขวัญใครแล้วก็คิดใหม่นะ หากกินขนมปัง หนึ่งร้อย ปอนด์ แปลว่าคุณอาจกินแมลงหนัก หนึ่งจุดห้า ปอนด์เข้าไป ในเครื่องดื่มก็มีแมลงด้วย รู้ไหมว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกฮอปส์ในการทำเบียร์หนึ่งครั้งมีแมลงอยู่ ดังนั้นคราวหน้าหากคุณอยากจิบเบียร์เย็นๆ บอกบาร์เทนเดอร์ว่าขอ bug beer นะ ในอาหารกระป๋องทุกๆ สามจุดห้า ออนซ์ สามารถมีหนอนได้ สิบเก้า ตัว และปลวก เจ็ดสิบสี่ ตัว Red Velvet ที่คุณชอบนักชอบหนาจะมี carmine ของกินที่มีสีแดงสดใส ซึ่งทำมาจากช่วงท้องของแมลงแอฟริกันตัวเมียที่มีหน้าตาเหมือนด้วง มนุษย์เรากินแมลงมานานหลายร้อยปีแล้ว ทุกอย่างตั้งแต่ตั๊กแตนจนถึงด้วง ปลวก หนอนผีเสื้อ และแมลงปอ ถึงขนาดมีคำว่าเปิบแมลงกู้โลก มีคนบริโภคแมลงเกือบ สองพัน ชนิดไปทั่วทั้งเอเชีย แอฟริกา เม็กซิโก และอเมริกาใต้ ซึ่งรวมไปถึงผีเสื้อกับตัวมอส สองร้อยสามสิบห้า ชนิด ด้วง สามร้อยสี่สิบสี่ ชนิด มด ผึ้ง และตัวต่อ สามร้อยสิบสาม ตั๊กแตน จิ้งหรีด และแมลงสาบ สองร้อยสามสิบเก้า ปลวก สามสิบเก้า กับแมลงปอ ยี่สิบเก้า แถมมีจักจั่นด้วย ใครก็ได้เรียกบริษัทกำจัดแมลงที ทีนี้เรามาดูประโยชน์ในการบริโภคแมลงที่เราทุกคนไม่อยากกินมันบ้าง แมลงเป็นแหล่งโปรตีนที่ยั่งยืนมากกว่าในภาวะที่ประชากรบนโลกกำลังเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับแหล่งโปรตีนอื่นๆที่คนเรายอมรับ นอกจากจะเป็นแหล่งโปรตีนแล้ว แมลงยังเป็นแหล่งไขมันกับพลังงาน ไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุอันมหาศาล ไม่ค่อยมีความเสี่ยงเรื่องโรคหรือไวรัสอย่างเช่นหวัดหมู เนื่องจากพันธุกรรมในตัวของแมลงนั้นแตกต่างจากมนุษย์ของเรามาก ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในการทำฟาร์มแมลงเพื่อเป็นอาหารมีน้อยกว่าการทำปศุสัตว์ เพราะมันผลิตก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่า และต้องการน้ำน้อยกว่าถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร่างกายของจิ้งหรีดนั้นกินได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับร่างกายของวัวที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และร่างกายของไก่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความจริงก็คือแมลงอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการเลี้ยงประชากร ซึ่งกำลังเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัว ความต้องการเนื้อที่เป็นแหล่งโปรตีนก็เพิ่มขึ้น หากทุกคนเริ่มกินเนื้อมากพอๆกับชาวอเมริกัน เราต้องใช้ที่ดินมากกว่าที่ดินซึ่งโลกเรามีอยู่ตอนนี้ ทีนี้ถ้าคุณมองข้ามเรื่องชุนแหวะไป คุณก็จะมองเห็นข้อดีในการเลือกแมลงเหล่านี้เป็นแหล่งอาหาร คิดงั้นไหมล่ะ สัตว์กินพวกเดียวกันได้ยังไง เคยคิดไหมว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามนุษย์กินมนุษย์อีกคนเพื่อความอยู่รอด มันคงน่าขยะแขยงมาก อย่างไรก็ตาม ในอาณาจักรสัตว์โลกการกินพวกเดียวกันเป็นเรื่องปกติ มีสัตว์มากมายกินพวกเดียวกันเองเพื่อความอยู่รอด หรือเพื่อปกป้องบ้านของมันจากนักล่า แต่เธอคงนึกไม่ถึงแน่ว่าสัตว์ห้าชนิดนี้จะเห็นพวกเดียวกันเองเป็นแหล่งอาหาร แฮมสเตอร์ แม้พวกมันจะน่ารัก แต่แฮมสเตอร์ส่วนใหญ่กินพวกเดียวกัน ทั้งแฮมสเตอร์ตัวผู้และตัวเมียกินลูกของมันหากลูกอ่อนแอหรือป่วย ตัวเมียอาจฆ่าลูกของมันถ้ามีมากเกินไปเพราะมันไม่สามารถปกป้องตัวเองได้จนทำให้เกิดความเสี่ยง ตั๊กแตนตำข้าว แม้ชื่อมันจะดูเป็นตั๊กแตนธรรมดา แต่บางครั้งตั๊กแตนตำข้าวตัวเมียจะกัดหัวตัวผู้ที่เป็นคู่ของมันทันทีหลังจากที่ผสมพันธุ์กันเพื่อเป็นแหล่งอาหารให้ตัวมันและลูกๆของมัน และนี่เป็นแหล่งอาหารที่หาง่ายเพราะตัวผู้จะตัวเล็กกว่ามากด้วย กระต่ายมันอาจจะดูน่ารักและสะอาดมากด้วย สะอาดมากเสียจนแม่กินลูกกระต่ายเพื่อให้รังมันสะอาดหลังคลอดลูก บางครั้งแม่กระต่ายจะกินลูกอ่อนของมันหากมันรู้ว่ามีนักล่าอยู่เพื่อจะปกป้องตัวเองและลูกตัวอื่น เรายังรู้อีกว่ากระต่ายกินลูกของมันถ้ามันหิวมาก กระหายหรือหนาว หมีขั้วโลก ไม่นานมานี้เพิ่งมีการบันทึกภาพของหมีขั้วโลกที่ต้องจำใจกินลูกเนื่องจากภาวะโลกร้อน พวกมันล่าแมวน้ำได้ลำบากกว่าเดิม เนื่องจากแผ่นน้ำแข็งกำลังละลาย นอกจากนี้เพื่อความอยู่รอด พวกมันจึงต้องกินลูกตัวเอง ไก่ ไก่จะจิกไก่อีกตัวหนึ่ง เพื่อเป็นการแสดงอำนาจและลำดับในฝูง เหมือนภาษิตกระเรียนในฝูงไก่ ไก่ยังมีพฤติกรรมชอบเลียนแบบด้วย ดังนั้นถ้ามีไก่ตัวหนึ่งเริ่มจิกอีกตัวที่เหลือจะทำตาม ทำให้พวกมันกินพวกเดียวกันเอง นอกจากนี้เรายังรู้อีกว่าบางครั้งไก่ที่มีภาวะขาดแคลเซียมจะกินไข่ของมันเอง ดังนั้นหากเธอเสียใจที่กินไข่ ไม่ต้องห่วงไก่ก็กินไข่ด้วย
คุณเคยอยู่กับเพื่อนๆ ชิลๆ ฟังเพลง และขอให้พวกเขาเพิ่มเสียงขึ้น เพราะคุณรู้สึกว่าเบาเกินไปหรือไม่ คุณเคยพูดซ้ำๆว่าอะไรนะไหม พูดว่าอะไรนะ ขอโทษที อะไรนะ เพราะคุณไม่สามารถได้ยินและคิดว่าฉันต้องหูหนวกแน่ๆ คุณไม่ได้หูหนวก แต่หูอาจจะหนวกบางส่วน หรือหูอาจจะเกือบหนวก เมื่อเราโตขึ้น บางคนประสบปัญหาการสูญเสียการได้ยิน สำหรับบุคคลที่มีอายุมาก รูปแบบทั่วไปของการสูญเสียการได้ยินเรียกว่า presbycusis สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อเซลล์ขนเล็กๆในโคเคลียเปลี่ยนไปในระหว่างความชรา อาจจะเปราะหรือตอบสนองน้อยลงเมื่อเวลาผ่านไป คำถามตอนนี้คือ คุณหูหนวกจริงหรือ เราจะช่วยคุณหาคำตอบ ดังนั้นตั้งใจฟังให้ดีแล้วกดไอคอนรูปกระดิ่ง เอาล่ะ มีความถี่บางความถี่ที่เราส่วนใหญ่ได้ยิน และบางความถี่ที่เราไม่สามารถได้ยิน เราจะเริ่มต้นด้วยความถี่พื้นฐานที่เราส่วนใหญ่ได้ยิน นั่นคือ แปดพัน เฮิรตซ์ เฮิรตซ์เป็นหน่วยของความถี่ที่ได้รับในระบบสากลของหน่วย และถูกกำหนดเป็นรอบต่อวินาที มันได้รับการตั้งชื่อตามไฮนริก รูดอล์ฟ เฮิรตซ์ บุคคลแรกที่พิสูจน์หลักฐานการมีอยู่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แปดพัน เฮิรตซ์ น่าจะง่ายสำหรับคุณที่จะได้ยิน แต่ถ้าคุณไม่ได้ยินก็แสดงว่าคุณมีปัญหาในการได้ยิน พร้อมหรือยัง ไปกันเลย ดังและชัดเจนใช่ไหม เยี่ยม พวกเราหวังว่าพวกคุณส่วนใหญ่จะได้ยินมัน ไปลุยกันต่อกับ หนึ่งหมื่นสองพัน เฮิรตซ์ อันนี้เป็นอย่างไร ถ้าคุณคนใดคนหนึ่งอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี คุณอาจต้องพยายามฟังสักหน่อย ขอแนะนำให้คุณสวมใส่หูฟังเพื่อการฟังที่ดีขึ้น โดยเฉพาะถ้าคุณอยู่ในที่ที่มีเสียงดังหรือแออัด หรือเพียงแค่ฟังการทดสอบนี้ในสถานที่ที่เงียบมากๆ ใช่แล้ว คุณได้ยินผมไหม โอเค นี่มันน่าขนลุก กลับไปที่การทดสอบ ดังนั้นถ้าคุณอายุมากกว่า สี่สิบ อาจเป็นเรื่องยากสำหรับคุณที่จะได้ยิน แต่ลองดู นี่คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน เฮิรตซ์ มาฟังกันเลย คุณได้ยินหรือเปล่า ดีมาก หากไม่ได้ยิน คุณอาจจะอายุ สี่สิบ หรือใกล้ถึง สี่สิบ หรืออยู่ในช่วงอายุ สี่สิบ ของคุณ มีความถี่มากมายที่แม้แต่เด็กๆก็ไม่ได้ยิน แต่สามารถทำให้สุนัขหรือแมวคลั่งได้ ดังนั้นอย่ารู้สึกแย่จนเกินไปที่คุณไม่ได้ยินมัน ไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์ พวกคุณส่วนใหญ่จะไม่สามารถได้ยินเสียงนี้ได้ นอกจากคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า พร้อมหรือยัง ลุย คุณได้ยินหรือเปล่า บอกให้เรารู้ในคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณได้ยินมัน คราวนี้แหละที่จะยากขึ้น ดังนั้นเตรียมพร้อมที่จะไม่ได้ยินมัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เฮิรตซ์ หากคุณได้ยินมันและคุณอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แสดงว่าคุณก็มีพรสวรรค์จริงๆ และถัดไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เฮิรตซ์ ได้ยินไหม ว้าว สำหรับความถี่สุดท้าย แน่นอนว่าไม่มีใครที่จะสามารถได้ยินได้ ดังนั้นไม่ต้องรู้สึกแย่ ตามความเป็นจริง ความถี่สูงสุดที่มนุษย์สามารถได้ยินได้คือ สองหมื่น เฮิรตซ์ ดังนั้นเราไปลองกันที่ สองหมื่น เฮิรตซ์ ไม่ได้ยินใช่ไหม ไม่เป็นไร อย่างไรก็ตาม หากคุณได้ยิน โปรดแจ้งให้เราทราบในคอมเมนต์ด้านล่าง คอยฟังและดูช่องของเรา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผึ้งทั้งหมดตาย บางคนบอกว่าโลกจะสิ้นสุดลงด้วยไฟ และบางคนบอกว่ามันจะจบลงด้วยน้ำแข็ง คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าโลกจะจบลงอย่างไร ทฤษฎีของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์อ้างว่าถ้าผึ้งหายไปจากพื้นโลกมนุษย์ก็จะเหลือเวลาอีกเพียงสี่ปีเท่านั้นที่จะมีชีวิตอยู่ น่ากลัวใช่ไหมล่ะ แต่มันเป็นความจริง ทำไมผึ้งถึงสำคัญมากขนาดนั้น และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผึ้งทั้งหมดตายจริงๆ มันจะเป็นจุดสิ้นสุดมนุษย์หรือเปล่า สงสัยใช่ไหมล่ะ เรามีคำตอบ มนุษย์มักจะรู้สึกสับสนเกี่ยวกับผึ้ง แมลงเหล่านี้สามารถทำอะไรที่หวานเช่นน้ำผึ้งได้ แต่พวกมันยังสามารถต่อยได้เจ็บปวดอีกด้วย ถ้าเช่นนั้นทำไมพวกมันถึงสำคัญ และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผึ้งทั้งหมดตายไป นอกเหนือจากไม่มีขี้ผึ้งและไม่มีน้ำผึ้ง เราจะเกิดการสูญเสียมากกว่านั้นอย่างแน่นอน มีผึ้งมากกว่า สองหมื่น สายพันธุ์ในโลก พวกมันเป็นกลุ่มที่สำคัญที่สุดของแมลงผสมเกสร และนี่คือวิธีการทำงานของพวกมันผึ้งเข้าเยี่ยมชมดอกไม้เพื่อเก็บน้ำหวาน เกสรจากดอกไม้ แล้วนั่นก็จะเกาะติดไปกับตัวผึ้ง ผึ้งก็จะนำเกสรไปยังดอกไม้อื่นๆ ละอองเกสรบางส่วนไปถูกกับส่วนสืบพันธุ์ของดอกไม้ และกระบวนการผสมเกสรก็เสร็จสมบูรณ์ ผึ้งจำนวนมากมีวิวัฒนาการร่วมกันกับดอกไม้เหล่านี้ และใช่แล้วพวกดอกไม้เป็นส่วนพื้นฐานของวงจรชีวิตของพวกมัน พืชเหล่านี้น่าจะสูญพันธุ์ไปหากปราศจากกระบวนการผสมเกสรโดยผึ้ง ยกตัวอย่างเช่น บลูเบอร์รี่และเชอร์รี่ ต้องพึ่งพาผึ้งถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผสมเกสร กลไกง่ายๆนี้มีหน้าที่ผลิต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมล็ดพันธุ์ ผลไม้ ผัก และถั่วที่พวกเราบริโภคในแต่ละวัน แต่มันไม่ใช่แค่พืชที่ต้องขึ้นอยู่กับผึ้ง แม้แต่สัตว์ก็เช่นกัน พวกมันพึ่งพาผึ้งสำหรับอาหารของมัน หากผึ้งหมดไป สายพันธุ์ธรรมชาติของสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะตายเช่นกัน ผึ้งมีหน้าที่รับผิดชอบในการผลิตเมล็ดพันธุ์ ถั่ว เบอร์รี่ และผลไม้ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญสำหรับสัตว์ส่วนใหญ่ การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของเรา และจะส่งผลกระทบต่อมนุษย์เป็นอย่างมาก ซึ่งหมายความว่าโลกที่ปราศจากผึ้งจะตกที่นั่งลำบากในการต่อสู้เพื่อประคับประคองประชากรมนุษย์ทั่วโลกถึง เจ็ดจุดแปด พันล้านคน หนึ่งในทุกๆสามมื้อที่เรากินจริงๆแล้วเป็นเพราะผึ้ง อาหารที่เราคิดว่าหาได้ง่ายจะเห็นการลดลงของการผลิต และซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราจะมีผักและผลไม้เพียงครึ่งเดียว ตั้งแต่ของพื้นฐานอย่างอัลมอนด์ แอปเปิล บรอกโคลี สตรอเบอรี่ แตงกวา และแม้แต่ฝ้าย จนถึงเมล็ดอัลฟาลฟาที่ผสมเกสรด้วยผึ้ง ของที่ใช้สำหรับการเลี้ยงโคนมก็จะหมดไป คุณพอจะจินตนาการได้ไหมว่าการหยุดชะงักของกุญแจสำคัญในห่วงโซ่อาหารนี้สามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราได้ เพื่อทำให้เข้าใจง่ายขึ้น ไอน์สไตน์กล่าวว่าไม่มีผึ้งก็ไม่มีพืช ไม่มีสัตว์ และไม่มีมนุษย์ และนั่นก็ค่อนข้างฟังดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะ และสิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือเราสูญเสียผึ้งไปในอัตราที่น่าตกใจ นักวิทยาศาสตร์และคนเลี้ยงผึ้งจัดการดูแลกับรังของผึ้งและพยายามที่จะหยุดคนไม่ให้ฆ่าพวกมัน และความตื่นตัวในการปกป้องผึ้งไม่ได้ดีขึ้นเลยอาณานิคมของผึ้งจำนวนมากกำลังเผชิญกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่าความผิดปกติของการยุบอาณานิคม ซึ่งหมายถึงการตายอย่างกระทันหันของฝูงผึ้งที่เหลือไว้เพียงผึ้งที่มีสุขภาพดีเพียงไม่กี่ตัวในรังเพื่อรักษารังเอาไว้ ผึ้งจำนวนมากตายทุกปี และนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ากิจกรรมของมนุษย์มีส่วนสำคัญสำหรับเรื่องนี้ การใช้ยาฆ่าแมลงมากเกินไปการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มนุษย์สร้างขึ้น การเลี้ยงผึ้งที่ไม่ดีและการสูญเสียถิ่นที่อยู่ ทั้งหมดนี้มีผลกระทบต่อประชากรผึ้ง แล้วเราจะช่วยได้อย่างไร ในการเริ่มต้นให้เราให้ความรู้ตนเองและคนรุ่นต่อไปเกี่ยวกับผึ้งก่อน ผึ้งไม่อันตราย พวกมันค้นหาดอกไม้และไม่โจมตีมนุษย์จนกว่าพวกมันจะรู้สึกถูกคุกคาม ด้วยความเข้าใจที่ดีขึ้น เราก็จะเรียนรู้ที่จะเคารพพวกมันมากขึ้นอย่างแน่นอน มาลองปลูกพืชที่เป็นมิตรกับผึ้งกันเถอะ ผึ้งต้องการพฤกษชาติจำนวนมากเพื่อรักษารังให้คงอยู่ หยุดการใช้ยาฆ่าแมลงและปกป้องฝูงด้วย หากคุณพบรังผึ้ง โทรหาผู้เลี้ยงผึ้งในพื้นที่ของคุณ สนับสนุนรังผึ้งหากคุณทำได้และเผยแพร่ความรู้ เราเข้าใจว่าเหล็กในของพวกมันเหล่านี้อาจจะเจ็บปวด แต่มนุษยชาติต้องการเพื่อนที่บินได้เหล่านี้ ดังนั้นโปรดทำสิ่งที่คุณทำได้ แสดงให้เห็นถึงความรักธรรมชาติ และธรรมชาติก็จะรักคุณตอบ มีความรับผิดชอบ เป็นคนดี และมีความสุขอยู่เสมอ